สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องวันแม่สุดพิเศษนะครับมาดูซิว่ากล่องนี้กับวงแหวนเวทเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ มาดูกันเลยนะครับระยะเวลาของมันนะจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 นะครับ ก็ราวๆ6วันนะครับ มาพร้อมกับแพ็คพิเศษนะครับ กล่อง 50 คูปองนะครับ ก็จะนะครับเรียกได้ว่าถูกลงถึง 50% เลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นพวก skin ล้อเลียกับ skin ของอารัมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีพวกดอกมะลิด้วยนะครับ ดอกมะลิ 1-10 ชิ้นสูงถึง 99.39% นะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้าเราก็จัดมาเลยนะครับ โอเคนะพอเราจัดมาแล้วนะครับ เราก็ทำการไปเปิดกันเลยนะครับไปที่คลังกันเลยนะครับ ปกติผมไม่ค่อยลงทุนนะ แต่ วันนี้เนี่ยเรียกว่ามือลั่นนะครับ เผลอไปนะโอเค อันนี้คือเปิดไว้ก่อนเนาะ มันสั่นอะไรวะทุกคน น่าจะโทรศัพท์ผมสั่นนะไม่ มันให้อัปเดต โอเค อย่าให้เพิ่งเปิดโหมดใจเย็นๆ คนเราตังค์ไม่ค่อยจะมี แล้วพี่1,200อะไรข้างหลังเนี่ย โอ้ใจเย็นน้อง เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่กล่องแรกเลยนะครับ มาดูซิว่าเราได้ดอกไม้กี่อันนะครับ ไปกันเลย ขอให้ได้สัก2อันสักอันเถอะมา ได้1อันมาแล้วครับ โอ้โห คุณพระ ใจคอนี่คือจะใจร้ายขนาดนี้เลยเหรอ แต่ผมเปิดแบ่งเปิดแล้วกันนะครับ2อันนี่เชี่ย โคตรใจดำอ่ะ ใจดำไปไหนอ่ะ ผมเปิดทีละ2อันแล้วกันนะครับ โอ้โห ใจดำเกิน ไม่มีอันไหนได้แบบได้2อันเลยเหรอ มันจะใจร้ายกันไปแล้วนะ ไอ้เชี่ย เกลือทุกคน อย่าเติมใช่ผม ไอ้นี่อย่าเติม อย่าเติม <laughs> ดึงทุกคนหนีไป กล่องนี้ห้ามเติม มีแต่เกลือ ผมสุ่มไป10ครั้ง 50 คูปองเนี่ย ผมได้แต่ดอกมะลินะครับ ทุกคนอย่าไปเติมนะไอ้กล่องเนี่ยผมไม่แนะนำเลย หรือว่าใครเติมไปแล้วนะครับ ได้อะไรก็สามารถมาแชร์กันได้นะ ผมไปดูที่ร้านค้าแลกรางวัลก่อนนะกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยขายเท่าไหร่ โอ้โหเชี่ยขายตั้ง14 นรก แย่มากนะไข่ตั้ง14จะไปเอามาจากไหน โอ้โหเดี๋ยวรอในอนาคตเผื่อมีพวกกิจกรรมนะครับดอกไม้ดอกมะลิอีกนะครับแล้วค่อยมาดูกันว่ามี skin ไหนที่เราพอจะเอื้อมถึงบ้างนะครับจริงๆจะเอาก็เอาเลยก็ได้แต่ว่าผมอยากให้แบบว่าให้มันคุ้มๆเนาะแบบนี้มันดูแพงไปหน่อยนะครับต้องรอดูครั้งหน้าแล้วกันประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยหรือว่าใครสุ่มแล้วได้2อัน3อัน4อันก็สามารถมาแชร์กันได้นะส่วนตัวผมเนี่ยโคตรที่จะเกลือเลยได้ทีละแบบว่า ไอเนี้ยทีละน้อยๆอ่ะโดยตัวนี้ผมมีงบอยู่ประมาณถ้าผมซื้ออีก10กล่องอย่างแย่เลยนะผมขาดอีก14อันนะครับประมาณ140คูปองผมถึงจะได้ skin 1 skin จากเลยเนี่ย ซึ่งจะเป็น skin ของเซฟีล่าเตี๋ยวเซียนนาตายาบัตเตอร์ฟลายนะครับก็เป็น skin ที่ไม่ค่อยอยากได้เลยนะต้องไงต้องรอนะครับระยะเวลาของมันเนี่ยก็สิ้นสุดเดือนหน้าในวันที่4เดือนหน้านะครับก็ยังมีเวลาให้เรา คิดคำนวณอยู่นะครับว่าเราจะเอาสุ่มจากกิจกรรมไหนดีนะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับกดโหมด11รอแล้วกันเนาะโหมด11เนี่ยนะครับถ้าเป็นที่ตอนนี้ที่นี้ฮิตเลยคือพวกแวนเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าแวนเนี่ยมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะเพราะมัน nerf พวก stun มัน stun ช้าลงนะครับแล้วก็ความเร็วหลังจากกดหลังจาก passive มันทำงานนะความเร็วเคลื่อนที่นะครับน้อยลงนะครับก็ขออนุญาตเล่นเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ safe safe เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าผมจะเจอพวก วอลไฮแน่นอนนะสมมติโทรศัพท์มีเสียงกดต้องขออภัยด้วยนะต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ กูว่าแล้วเชียวอลไฮอิน เช็ดครก ไม่คิดว่าจะเจอจริงนะเนี่ย <laughs> ดีนะไม่เอาตัวอื่นมานะเพราะตัวอื่นเนี่ยตัวที่ต้นเกมสู้กับ ตัวแวนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าแวนมันเป็นเทพเจ้าแห่งการ1-1เลยก็ว่าได้นะครับเขากดออกไปแล้ว แต่น่าจะออกปลอมนะเพราะว่าเขาออกของมาแล้วนะครับแล้วก็ออกเป็น ออกอันนี้ก็ได้นะครับไนเพลทนะครับแล้วรองเท้าเนี่ยเราออกเป็นรองเท้ากันจริงๆกัน CC เนี่ยก็แทบจะไม่จำเป็นเพราะมัน stun แบบเสี้ยววีเนาะแล้วก็สมมติต้นเกมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทุกคนไปเดินพุ่ม2นะเพราะว่าพุ่ม2มันอันตรายนะเวลาเราจะโป๊กเขาอะไรเงี้ยเขาก็เดินกลับได้นะครับเราก็รีบเคลียร์นะเพราะว่ายิ่ง late เรายิ่งสู้ได้นะต้นเกมเรา มันโหดอยู่แล้วนะครับอย่าไปสู้กับมันตอนนี้เลเวล2แล้วเล่นได้เลยนะครับ เนี่ยอุ้ยมันก็นานอยู่นะ ได้บอกว่า nerf แล้ววะ อันนี้ nerf แล้วเหรอโอ้โห stun นานเหมือนเดิมเลย ทางนี้ดีนะครับเราอย่าไปเล่นกับเขาดีกว่านะครับแล้วก็กลับมานะแล้วก็พยายามแบบว่า โฟกัสไปที่ creep ดีกว่านะครับ แล้วก็ ดึงคู่อุ้ยแย่แล้วครับ กลับมาก่อน เนี่ยเราถ้าเราจะเสียเราคือจะเสียช่วงนี้แหละครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันค่อนข้างที่จะโหดมันคุมอะไรได้หมดเลยนะแต่พยายามอย่าหลุด creep นะครับ เนี่ยมันสี่แล้วมันก็จะเล่นได้หมดกว่าเรานะครับจะเล่นได้เยอะกว่าเราเห็นไหม มันจะเดินคุม creep แล้วนะครับเห็นไหมมัน feed creep ละ เรามี ulti เราก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับเราเล่นเรื่อยๆนะครับต่อไปออกเป็นรองเท้าตามสถานะนะครับเอาไว้ตามหรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาหลอยป้อมก็ให้เขารู้เลยว่าเขาจะเจ็บตัวแบบแสนสาหัส ให้เขารู้ว่า เขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ นี่ไงให้มันรู้ เมื่อกี้เขาก็เรียกได้ว่าประมาทนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยืนชิดป้อมมาแล้วเรามี ulti ด้วยนะพร้อมเล่นทุกอย่างเลยตอนนี้เขาก็เสีย creep นะครับเสีย creep เยอะด้วย แล้วก็เราตีรถถังก็ด้วยนะครับต่อไปเอาเป็น เกราะแล้วกันนะครับเกราะก็ได้นะครับ โอเคครับอุ้ยแต่เขาได้รถถังอยู่เลย ใจเย็นครับนี้แล้วก็พยายามเอา creep แล้วเราก็กลับนะแค่ creep อย่างเดียวโฟกัสแค่ creep แล้วก็กลับนะครับแต่ว่าคนอันนี้คือ creep อย่างเดียวกลับ โอเค creep กลับกลับกลับ creep creep โอเค โอเคตอนนี้ซีซีสมมติมีการสารนั้นเนี่ยก็จะ กันได้นานขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยก็ออกเป็นเกาะเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นเกาะสะท้อนก็ได้นะครับ ถ้าใครเจอแวนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเจอแวนกันบ่อยนะครับ เรามันก็ไม่ต้องรีบเลยนะจริง นะครับ พยายามโป๊กไปเรื่อยครับ แต่ไปเล่นจิกจักนะครับเล่นก็เล่นนะครับไม่เล่นก็ออกมาเลยนะฮะแล้วก็ออกเป็นเกาะสะท้อนนะครับ ผมว่าเกาะสะท้อนเนี่ยเวลามันสะท้อนกลับไปมันสะท้อนกลับไปเป็นเวทนะครับซึ่งเวลาเขาตีมาเนี่ย มันก็จะได้กับ reaction action ได้กับ reaction นะครับ มันเห็นแล้วนะ จุ๊บ ปุ่มตอดไว้ก่อนครับเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับเราไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับขอให้อยู่ late ได้เราชนะเขาอยู่แล้วครับ อย่าประมาทนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยยิ่งเราดึงไป late ได้เท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบนะครับฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับโอเคประมาณนี้ ตอนนี้เราเล่นได้เพราะมันเป็น creep ตัวใหญ่แล้วนะครับ ยืน wave 2ได้เลยนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมมาเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็รอซัดเรา feed creep ได้ด้วยเพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้คือ creep เวลา creep เขาตายเขาไม่ได้เงินแต่ว่าเราได้เงินนะครับทำให้เงินเราฉีกเขาเห็นไหมเงินฉีกไป400นะครับ เขาต้องมากัน creep นะครับแล้วดูเวลเรานำด้วยนะเพราะว่า creep ตายเห็นปะ เห็นปะเราเดินนี้เลยครับ เฮ้ย <laughs> ulti ไปแล้วนะ ถ้า creep wave หน้ามาเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่า เขาอันตรายเรานะครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงจะไปไหน นี่ไงล่ะนะครับเงินมันห่างเห็นปะเรา feed creep แล้วเราก็ได้ตังค์นะครับเขาสู้ยากมากนะครับ ถ้าเราไปเสียต้นเกมอะทุกอย่างจะจบเลยนะครับเห็นไหมยอมแพ้แล้วประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการแก้ทางเวลไฮนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่าเราควรจะเล่น safe safe แล้วก็ item ที่ผมออกก็ออกตามผมได้เลยชิ้นแรกออกเป็น Nightplate ก่อนนะครับแล้วก็ชิ้นที่2ออกเป็นรองเท้าตามสถานะนะครับเพราะว่า โอ้ยกระต่ายกินน้ำ <laughs> เพราะว่าเวลามันเดิน kite เราเนี่ยสมมติเราจะไล่มันเนี่ยมันกด skill 2มามันจะหนีเราได้หรือว่าบางทีเราจะหนีมันเนี่ยมันกด skill 2ใส่เราแล้วเราก็หนีไม่ได้นะครับฉะนั้นไอ้พวกรองเท้ากันซีซีเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับใครที่จะเจอกับบอลไฮนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชิ้นที่3ออกเป็นเกราะสะท้อนนะครับหรือว่าออกเป็นของ roam ก็ได้นะครับของ roam เนี่ยก็จะช่วยให้เราแบบว่ายืนบวกเขาได้นานขึ้นนะครับแล้วของ roam เนี่ยมันเป็นเพิ่มเกราะมาไม่พอนะครับแต่ว่า damage เราก็ไม่ drop ลงด้วยนะไม่เหมือน Lost Shield Shield of Lost นะครับประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการเจอกับแวนนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับโอ้โหโดนกูด่า อดีตจึงจะมาส่องนี่ไอ้คิดนี่ toxic แน่นอน บุคคลนี้ toxic นะครับ แต่ผมไม่ได้ด่าคุณนะ แต่คุณแพ้ผมกันนั่นแหละ <laughs> ใจเย็นนะครับ โอเควันนี้เลยสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยนะ อันนี้ก็คือทำมาเฉยเพราะว่าคลิปมันไม่ถึง 8 นาทีแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน2เจอกันนะผมบ๊ายบาย ใครดูจบคลิปมาว่า54นะครับแล้วเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทั้ง2คลิปเลย เจอกันครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกัน